แรงงานพม่าในไทย ขอสิทธิ 10 ข้อ ล่าสุด แรงงานลาวในไทยออกมาพูดแบบนี้เมื่อได้ยินถึงกับพูดไม่ออก สบายดีสบายดีครับ กราบทักทายสบายดี FC ทุกๆท่านเด้อครับพี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กับช่อง YouTube บ่าวเอิกลาวใต้คนเก่าคนเดิมอีกแล้วเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเอิกก็มีเรื่องราวเนาะครับพี่น้อง เรื่องราวดีๆเนาะมานำเสนอเนาะ เกี่ยวกับแรงงานพม่าเนาะครับพี่น้อง ที่ว่าเขาไปเรียกฮ้องขอสิทธิ์เนาะครับพี่น้อง อยู่ที่ประเทศไทยได้หลายข้อเนาะ แล้วก็มารับมาชมกันเนาะครับพี่น้อง ก่อนเข้ามาบ่าวเอิกก็ฝากแหน่เด้อครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจเนาะ ฝากกดไลค์โดยการกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง YouTube บ่าวเอิกลาวใต้นำเด้อครับพี่น้องเนาะ ก็คือมื้อนี้ครับพี่น้อง หนุ่มลาวเนาะ หรือว่าแรงงานลาวเนาะ ที่ว่าเขาไปทำงานอยู่ที่ประเทศไทยเนาะครับพี่น้อง ได้ออกมาอธิบายหรือว่าออกมาเว้าเนาะครับพี่น้อง เกี่ยวกับแรงงานพม่าเนาะ ที่ว่าขอสิทธิ์เรียกฮ้องต่างๆในไทยเนาะครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการซักช้าเสียเวลาเนาะ พร้อมแล้วเฮาไปรับไปชมคลิปกันก่อน แล้วจึงมาสรุปนำหลังเติมอีกเนาะครับพี่น้อง พร้อมแล้วไปเบิ่งกันเด้อครับ Let's go.
เทียมเขากับเท่ากับคนไทย
แม่น
อันนี้มัน
แม่น ก็คืออันนี้มันบ่
คือเว้าตรงๆเลยบ่ซูนสำหรับข้อยนะ
อันนี้แม่น อันนี้มันคิด
เขาให้พวกเจ้ามาเฮ็ดงานในประเทศเขาเนี่ยก็บุญหัวแล้วนะ
แม่นคิดง่ายๆก็คือเราบ่แม่นคนไทย
เออ
ว่าง่ายๆนะ เราบ่แม่นคนไทยแบบ
เราบ่แม่นคนไทย
แค่แบบว่าจะได้บัตรใบเดียวคือคนไทยแบบมันเป็นไปบ่ได้นะครับผมนะ
มันเป็นไปบ่ได้ คือแบบอยากได้สิทธิ์แบบเท่าเทียมกับคนไทยอะนะ บัตรประชาชนใบเดียวอยากเฮ็ดงานบ่อนใดก็ได้นู่นนี่นั่น อิหยังซี้เห็นแบบรวบรวมมาหลายๆอย่างนะ คือแบบโดยรวม Hi สบายดี FC บ่าวสาตีทุกคน
สบายดีสบายดี FC บ่าวชาตรีว่าสุขทุกคนเด้อ ตอนนี้เราก็มายืนอยู่
ยืนใส่เรานั่ง
เออเนาะ
นั่ง
Sitting
บ่ซูนขี้ตั๋วคนแล้ว
<laughs> เข้ามาก็ฮาแล้วนะเพราะว่าเรื่องสิมาบอกมันบ่อยากคาปานใด
เริ่มตั๋วอีกแล้วเด้อเดี๋ยวนี้ <laughs>
นะครับผม ก็คือ
ก็ เดี๋ยวสิมา
ออกความคิด
ประกอบความคิดเห็นนิดหนึ่งนะทุกคนเกี่ยวกับแบบ
เรื่องประเด็นเนาะ
ตอนนี้ยังเป็นกระแสดราม่าอยู่ในโลกโซเชียลแบบ
ที่จริงเราก็บ่อยากมาเว้าเพราะว่ามันอันนั้นปานใดเนาะ แต่ว่ามัน
มัน ก็คือเราก็บ่อยากเข้าไปยุ่งกับเรื่องดราม่าหรอกเนาะ แต่ก็เรื่องนี้มันเกี่ยวกับเรื่องในเรื่องของแบบแรงงาน
เรื่องประเทศ แต่ละประเทศ
ในเรื่องของแรงงานจั่งซี้ คือบ่สติบ่ศูนย์เองก็แบบว่าเราแบบเรามาทำงานในประเทศไทยอยู่แล้วเนาะ
แม่น
เราก็เป็นแรงงานที่เป็นผู้เข้ามาอาศัยแล้วก็ทำงานอยู่ในประเทศไทยนะ
แม่น อืม
แล้วก็เห็นพี่น้องชาวเมียนมาเพิ่นแบบออกมาเรียกร้อง
แม่นเรื่อง
แบบว่าสิทธิอิหยังหลายๆอย่างนะ
แม่นสิทธิ์ต่างๆซึ่งมันบ่ควรปานใดนะครับผม
ซึ่ง คือถามว่าควรบ่ มันก็ควรในสิ่งที่มันจะสมควรได้อะนะแต่ว่า
แม่นสิ่งใดสมควรก็สามารถเนาะ
บางอย่างก็มันก็รู้สึกว่ามันหลายเกินไป
บางอย่างมันเกินไป มันเกินไปพี่น้องนะครับผม
เกินไปจนถึงขั้นว่าแบบ ขนาดบ่าวสตีเองแบบว่าเป็นแรงงานคือกันก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมัน
แม่นเป็นต่างด้าวกันเนาะเราก็ต่างด้าวกันคนหนึ่ง
เกินไปอะเราก็เป็นต่างด้าวคือกันมันเกินไปอะนะ
อืม
และคำถามก็คือถ้าเกิดว่าคนเมียนมาเฮ็ดได้แบบนั้น จักหน่อยก็ทั้งที่แบบทั้งลาวทั้งกัมพูชาก็สิว่าอ้าวเป็นหยังแบบชาตินี้คือบ่ให้ว่าคือให้แต่เมียนมาเนาะ
อืม
ซึ่งมันเป็นไปบ่ได้ที่เมียนมาเขาแบบว่ายื่นข้อเสนอมาหลายข้ออยู่นะแบบประท้วงกันแบบ
แม่นประมาณสัก 10ข้อแหละแต่ว่าเราก็จื่อบ่ได้แหน่แต่ว่าหลักๆเลยหลัก
แต่ว่าสิมาเว้าหลักๆเลยก็คืออยากได้สิทธิ์แบบเท่าเทียมเขากับเท่ากับคนไทยอันนี้มัน
คนไทย แม่น แม่นก็คืออันนี้มันบ่ต้อง
คือเว้าตรงๆเลยบ่ซูนสำหรับข้อยนะ
อันนี้แม่น อันนี้มันคิด
เขาให้พวกเจ้ามาเฮ็ดงานในประเทศเขาเนี่ยก็บุญหัวแล้วนะ
อา แม่นคิดง่ายๆก็คือเราบ่แม่นคนไทยว่าง่ายๆนะบ่แม่นคนไทยแบบ
เออ เราบ่แม่นคนไทย
แค่แบบว่าจะได้บัตรใบเดียวคือคนไทยแบบมันเป็นไปบ่ได้นะครับผมนะ
มันเป็นไปบ่ได้คือแบบ อยากได้สิทธิ์แบบเท่าเทียมกับคนไทยอะนะบัตรประชาชนใบเดียวอยากเฮ็ดงานบ่อนใดก็ได้นู่นนี่นั่นอิหยังซี้เห็นแบบรวบรวมมาหลายๆอย่างนะคือแบบโดยรวมแล้วประมาณนั้นนะทุกคนแล้วก็อยากประกอบอาชีพในประเทศไทยได้อยากเป็นแบบ สิว่าจั่งใดล่ะ
อยากลงทุนได้
มามีที่อาศัยมาลงทุนได้อยู่ในนี้มันซึ่งมันเป็นไปได้ยากเดะเจ้าเป็นแรงงานมันบ่แม่นเป็นผู้
แม่น แม่นส่วน
มาทำธุรกิจในประเทศไทยในยกตัวอย่างว่าบ่ซูนเป็นคนรวยจั่งซี้
แม่น แม่น
เป็นคนลาวแต่ว่าอยากมาทำธุรกิจในประเทศไทยได้แบบนี้ก็ต้องไปจด
แม่น
สิทธิบัตรอิหยังบ่รู้ดอกเนาะทุกคน
หลายๆอย่างเนาะแต่ว่าก็ต้องใช้เงินหลายคือว่าหั้นแหละ
ว่าเราเฮ็ดธุรกิจนะมันอาจจะได้ใช้เงินหลายแบบนี้หั้นได้
คันว่ามาเฮ็ดแบบง่ายๆอยากมาเฮ็ดหยังก็ได้ง่ายๆมันก็ถือว่าคนไทยเดะเขาสิอยู่จั่งใดบัดนี้แม่นบ่ล่ะ
ถือเป็นผู้ลงทุน แล้วก็คือในเรื่องที่แบบว่าอยากได้สิทธิ์เท่าเทียมกับคนไทยโอ้ซึ่งมันเป็นไปบ่ได้มันก็เหิมเกริมเกิน
อืม
สำหรับมุมมองของข้อยนะมันซึ่งมันบ่ควรแล้วก็ ซึ่งว่าคนลาวเราเองหรือว่าคนลาวที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะที่แบบ
แม่น
เฮ้ยอย่าเลยแบบเนี้ยเรื่องแนวนี้ถ้า
ที่แบบอย่าออกมาเว้าแม่นอย่าเลิก
บ่ต้องออกมาเว้าดอกบ่ต้องไปเรียกร้องอิหยัง
เพราะว่าเขาให้เราแบบมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนี่ย
อะ เพิ่นให้เรามาเฮ็ดงานก็ดีสุดสุด
คันว่าคนใดที่เขามาเฮ็ดงานแบบว่าถูกต้องตามกฎหมายนะครับผม
เพิ่นจะมีแบบว่ากฎหมายดูแลพวกเราอยู่แล้วคือบริษัทเองเนี่ยก็มี
แม่น
MOU นะมี Work Permit
อา
นะก็มีในส่วนของกฎหมายคุ้มครองแรงงานอยู่แล้ว นะและก็กฎหมายคุ้มครองนายจ้างอยู่แล้วนะซึ่งมันมีกฎหมายคุ้มครองของเราอยู่แล้วอะนะทุกคน
แม่น
ซึ่งเราจะไปเรียกร้องอิหยังถึงขนาดนั้น
แม่นถามว่ามันคุ้มครองคือคนไทยบ่มันก็บ่คืออยู่แล้วเราบ่แม่นคนไทยแม่นบ่ล่ะ
ก็แม่น
แค่เขาให้แค่นี้หามันก็เหลือแล้วแหละ
ให้แค่นี้ก็ดีแล้วที่เจ้ามีกฎหมายคุ้มครองเจ้า
แม่น มันอาจสิดีกว่าอยู่บ้านเราอีกพี่น้อง
อา
เพราะว่ามันบางประเทศค่าประกันสังคมมันบ่ได้มีเด้อพี่น้อง
อืมแม่น
บางอย่างบ้านบ่าวสูเองบ่ได้มีเดะคันแบบว่าเราไปเฮ็ดเองแบบว่า
แม่นๆๆแม่น อา
ก็คือเว้าง่ายๆพวกเราเฮ็ดงานอยู่บ้านเราแบบเฮ็ดงานร้านขนส่งหยังธรรมดามันบ่ได้มีเดะ
แม่นบ่ได้มีประกันสังคมบ่มีเนาะ
ประกันสังคมบ่มีพี่น้องบ่มีนะครับผม มีแต่เราต้องไปเฮ็ดเอง
ก็นั่นแหละ ก็สิมาเรียกร้องให้เฮ้ยเบิ่งแล้วมันแบบมันเกินไปอะนะ
อืม
มันก็เกินไปสำหรับแบบ ผู้ใช้แรงงานคือจั่งอย่างพวกเราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบอยากสามารถประกอบอาชีพได้คือเว้าตามความจริงเลยตอนเนี้ยที่บ่าวสตีเห็นแบบว่า ตำรวจตม.ลงไปไล่ปราบปรามหรือว่า ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพิ่นไล่ปราบปรามนะก็อาจจะมีแบบ อาจจะมีการลักลอบฉวยโอกาส
แม่นมันมีอยู่แล้ว
ที่แบบว่าเปิดร้านขายของเองซี้นะบ่ว่าแต่คนเมียนมาเดะคนลาวก็มีคือกันที่เห็นไล่จับกันแถวสุขุมวิทบ่แถว
มันก็เป็นแค่บางกลุ่มนะพี่น้อง
คนเวียดนามเองบ่
ที่เรามาเว้าสองคนนี่คือ เป็นบางกลุ่ม ของคนพม่า
เป็นบางกลุ่มของคนพม่านะก็บ่ได้เหมารวมเนาะซึ่งว่าคนพม่าเพิ่นเองเพิ่นก็ออกมาด่ากัน
คนพม่าหลายคนก็เป็นคนดีหลาย เพราะว่าคนพม่าเขาก็บ่เห็นดีกันหลายแต่มันก็เป็นบางกลุ่มมันเป็นแค่กลุ่มนั้นพี่น้องนะ
แม่นคนที่บ่เห็นดี แม่นๆเป็นแค่กลุ่มนั้นที่เรียกร้อง
เห็นคนพม่าเขาออกมาเฮ็ดคลิปว่าพวกเจ้าสิไป
เรียกร้องอิหยัง
เรียกร้องหยังหลายแม่นบ่ล่ะ
แค่ได้มาอยู่ซุมื้อนี้คือแถวบ่าวสติอยู่เว้าตามความจริงเลย
แม่น
ซื้อรถขับกันเองสนั่นหวั่นไหวแถวบ่อนบ่าวสติอยู่แบบมีลูกมีเต้า
แม่น อันซื้อรถน่ะซื้อได้ ซื้อได้อีหลีอันนี้มีก
ซื้อได้อันนี้หาซื้อได้ก็คือนี่ก็นี่ไง
ฎหมาย แม่น
ก็ยังบอกอยู่ว่าสิเอาส่ำใดแบบสิทธิอะนะสามารถซื้อรถในประเทศเขาได้ในบ้านในเมืองเพิ่นได้อะสิเอาส่ำใด
แม่น แต่ว่าสิซื้อแบบที่ดินหรือว่าห้องเช่ายังบ่สามารถ
หรือว่าซื้อบ้านซื้อหยังได้มันก็บ่สามารถที่จะซื้อได้
แม่น อันนั้นบ่ได้แม่นบ่คันว่าซื้อได้เห็นบ่ หลายประเทศมาอยู่เมืองไทยแน่นอน
แม่น
บ่มีแต่ประเทศเดียวหรอกพี่น้องนะเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าอยู่ประเทศหนึ่งศูนย์นี่ก็อยู่มา5-6
แม่น แม่น
ปีแล้วพี่น้องนะ
แม่น แล้วก็คำถามคือตามตัวเลขที่จริงแบบถ้าสมมุติว่าคนไทยหรือว่าประเทศไทยอนุญาต ให้แรงงานพม่านะเฮ็ดได้ตามที่เขาเจ้าขอมามันก็บ่แตกต่างหยังกับประเทศพม่าเลยแหละคันแบบนั้น
อืม
นะในมุมมองของข้อยนะบ่ซูน สมมุติได้สิทธิเท่าเทียมกับคนไทยคำถามคืออ้าวแล้วคนไทยเขาเจ้าสิเฮ็ดอิหยังบัดนี้
อืม
เรื่องของเรื่องนะเรื่องของเรื่องนะบัดทีนี้บ้านเมืองมันก็สิมีความแบบ วุ่นวงวุ่นวายอิหยังจั่งซี้
ปลดล็อก
วุ่นวายแบบใดก็คือในเรื่องการถิ้มขยงขยะอิหยังจั่งซี้นะทุกคน <coughs> บัดนี้ในเรื่องของเขาเอิ้นจั่งใดเด็กต้องได้รับการศึกษานี่บ่าวสติคิดว่าเฮ้ยอันนี้นี่ถ้าเกิดว่ามี MOU อะสามารถเข้ารับการศึกษาได้นะอย่างเช่น
แม่นสามารถถูกต้องตามกฎหมายนะครับผม
Work Permit น่ะสามารถถูกต้องตามกฎหมายสามารถ
แล้วก็ถ้า
เข้าไปเรียนได้
พ่อแม่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ออกลูกอยู่ประเทศไทยนี่แฮ่งแบบง่ายเลยพี่น้องนะ
เออ อา เออได้อันนี้พอได้อันนี้พอได้นะทุกคนอาจ
แม่นแม่นพอได้ แม่นพอได้แบบ
จะถูกหรือบ่ถูกอันนี้ก็บ่รู้นำเนาะแต่ว่าอาจจะพอได้นะ
แม่น แม่นเพราะว่า
สำหรับแบบนี้
สำหรับเด็กถ้าเขา ช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับผมบ่ว่าจะประเทศใดก็ช่างคนไทยก็แบบเขาแบบว่า
แม่นสำหรับเด็ก
มีกฎหมายคุ้มครองเด็ก
แม่น
แบบ
แล้วก็ให้สิทธิ์เท่าเทียมเลยอะ
เคร่งครัดเลยแหละ แม่น
คือบ่รู้นะในความรู้สึกของบ่าวสติเนี่ยมันคือมันเว้าออกไปได้กว้างได้หลายมากมากซึ่งที่บ่าวสติเองก็บ่สามารถที่จะอธิบายออกมาทุกสิ่งทุกอย่างได้อะนะทุกคน
อืม
แล้วก็อิหยังอีกมีบัตรยังชีพเนี่ยก็คือบัตรแบบอาจจะเป็นบัตรตามที่บ่าวสติเข้าใจนะอาจจะเป็น
บัตรทองบัตรหยังจั่งซั้นนะคล้ายๆหรือว่าบัตรผู้สูงอายุ
บัตรยังชีพ บัตรคนชราผู้สูงอายุจั่งซี้นะ
แม่นอา
แบบว่าอย่างเช่นแบบ มีเงินเข้าบัญชี เท่านั้นเท่านี้ตามรัฐบาลแจกให้ซี้นะแต่ว่าทางเมียนมาแบบพี่น้องทางเมียนมาหรือว่าแรงงานชาวเมียนมาเนี่ย
อา
เรียกร้องมาเนี่ยซึ่งมันเป็นไปบ่ได้อันนี้มันก็เท่ากับแบบว่าเป็นประชากร
แม่น
ของคนไทยไปแล้วคันแบบนั้นเนาะ
แม่นเพราะว่าคนไทยเขาเป็นหยังเขาคือได้เขาเป็นคนไทยแล้วก็เรื่องภาษีอิหยังเขาก็
แม่น
จ่ายมาตั้งแต่เกิดพู้นสิบอกง่ายๆนะ
แม่น
แม่น
คือเอาง่ายง่ายเจ้าแค่ สิว่าจั่งใด <coughs> แค่เขามาอาศัยซื่อๆนะสิมารับสิทธิ์สิได้สิทธิ์อิหยังที่เขาเป็นเจ้าของดินแท้ๆนะเป็น
แม่นเจ้าของประเทศ
เจ้าของประเทศแท้ๆนี่คือซึ่งมันเป็นไปบ่ได้มันเป็นไปบ่ได้แล้วนี่แหละที่บ่าวสตีออกมาบอกกับบ่าวศูนย์ก็เฮ้ยบางสิ่งบางอย่างมันก็เกินไปนะแล้วก็คนลาวเราที่มาทำงานในประเทศไทยนี่ ก็ต้องอยู่ตามกฎตามเกณฑ์ที่เพิ่นให้
แม่น แม่นบ่ต้องออกมาเว้าอิหยังหลายเนาะ
ถ้าเพิ่น บ่ต้องเอามาเว้าหยังหลายถ้าเพิ่นเหลือถ้าเพิ่นเห็นใจเราเพิ่นจะออกกฎหมายออกมาคุ้มครองเราเองเพิ่นจะออก
แม่น
สิทธิให้เราเองว่าเฮ้ยควรให้นะน้องๆแรงงานมาทำงานในประเทศไทยอย่างนั้นจั่งซี้
แม่น
เพิ่นจะจัดการให้เราเอง
เพราะว่าปัจจุบันประเทศไทยเขาก็ธุรกิจเขาก็
โดยที่เราบ่ต้องเรียกร้อง เปิดกว้างอยู่แล้วนะเรื่องธุรกงธุรกิจอิหยังก็ดี
แม่น เรื่อง ธุรกิจอิหยังแบบว่าประเทศเขาก็บ่ได้ดีเพราะไปแบบว่า
อาแม่นๆๆ
เรื่องอันนั้นนะเรื่องอิหยังเกาะ
เรื่องธุรกิจบ่เศรษฐกิจ
เออแม่นแหละเรื่องเศรษฐกิจเขาบ่เขามันก็บ่ได้มันบ่ได้ดีสำหรับประเทศเขาได้เพราะว่ามันก็เขาว่าประเทศเขาอะเศรษฐกิจมันย่ำแย่ช่วงนี้หั้นนะ
อา อา
แม่นบ่ล่ะ
แม่นๆๆแม่นๆก็คือตามเศรษฐกิจแล้วประเทศไทยเพิ่นก็เศรษฐกิจเพิ่นก็ยังบ่ค่อยแบบอันนี้ปานใดนะค่อนข้างจะสะดุดบ้างต้องใช้คำว่าสะดุดบ้างเนาะ
เออ แต่ว่าสำหรับเรานี่ แม่น สะดุดบ้าง แม่นแต่ว่าเพิ่นก็ยังรับ
<coughs> แต่นั้นเพิ่นก็ยังแบบว่า
เข้ามาเรื่อยๆรับแรงงานต่างด้าวแม่นบ่
รับเข้ามา แล้วก็อิหยังอีกมีอยู่ไทยแบบถูกกฎหมายนะอีกข้อนี้นะ
ก็คือแบบบ่ต้องเฮ็ด
คือบ่สติคิดว่าเฮ้ย
อยากได้แบบ
บ่ต้องมีแบบบัตรประชาชนแบบอยากเข้ามาจั่งใดก็ได้บ่แบบนี้บ่ทั้งๆที่ปัจจุบันนี้ถ้ามีบัตรก็ส่ำว่าอยู่ถูกแบบถูกกฎหมายแล้วแต่ข้อเรียกร้องนี้ขึ้นมาบอกว่าอยู่ไทยแบบบ่ผิดกฎหมาย
อืม
คือ จั่งใดคือต้องเข้ามาแบบบ่ต้องใช้บัตรประชาชนบ่หรือจั่งใดต้องเข้ามาอยู่แบบบ่ผิดกฎหมายแบบนี้บ่
คันตามประเทศไทยก็ว่าเข้ามาแบบบ่ผิดกฎหมายก็คือต้องไปเฮ็ดบัตรอย่างเดียว
อา
ต้องเฮ็ดบัตรให้ถูกตามกฎหมายก็เท่านั้นแหละ
แล้วก็อยากอยู่โดยที่แบบเฮ้ยบ่ต้องใช้บัตรหยังเฮ้ยซึ่งมันเป็นไปบ่ได้นี่แผ่นดินไทยมันบ่แม่นแผ่นดินพม่า นะและที่สำคัญถ้าไปเฮ็ดแบบนั้น ประเทศไทยนี่จะเป็นแบบประเทศพม่าไปครึ่งหนึ่งเลยบ่าวสติเชื่อแน่นอนนะณปัจจุบันนี่ตามตัวเลข2 ล้านกว่าคนที่มาอยู่ในประเทศไทยแต่ตัวเลขจริงๆที่เขามาโดยที่บ่ถูกกฎหมายนี่
ก็มีอีก
อาจจะเกินกว่าหั้นนะ ขี่มีละ5 ล้านคนนะที่เพิ่นอพยพแล้วก็มีอีกข้อหนึ่งเนาะที่บอกว่าเปลี่ยนงานได้นะ ซึ่งจริงๆแล้วตามที่บ่าวสตีแบบได้เฮ็ด MOU มานะบ่แน่ใจว่า MOU ของเมียนมาหรือว่าสิทธิ์ของเมียนมากับสิทธิ์ของคนลาวสิทธิ์ของกัมพูชานี่สิคือกันบ่นะแต่
อืม
ถ้าคนใดมี MOU อย่างเช่นคือบ่าวสตีเองเนี่ยเป็นคนลาวเนี่ยสิทธิ์คำว่าเปลี่ยนงานได้คือหนึ่งนายจ้างต้องล้มละลายสองนายจ้างเสียชีวิต
แม่น แม่น
นะ แล้วก็นายจ้างบ่สามารถที่จะจ้างเราได้อีกต่อไป นั่นคือเราสามารถเปลี่ยนงานได้และไปหางานใหม่
แล้วก็สุดท้ายก็คือ2
ได้
ปีต้องเฮ็ดงานอยู่นำนายจ้าง2 ปี
แล้วก็จั่งแบบเฮ้ยจั่งตัดสินใจว่าสมมุติว่าคืออยู่บ่ได้นะในกรณีนี้เราอยากออกเราสามารถมีสิทธิ์ออกได้2 ปี2 ปีนะ
แม่น
คือบัตรจะมีอายุอยู่4 ปี
อืม
ประมาณนี้ก็สามารถที่เปลี่ยนงานได้แต่ในมุมมองที่ชาวเมียนมาเพิ่นขอมานี่สามารถเปลี่ยนงานได้นี่บ่สติบ่แน่ใจว่า
ทุก ทุกเวลา
อยากออกอยากไปเฮ็ดงานอิหยังก็ได้อยากเปลี่ยนยามใดก็ได้คือคำถามคือแล้วนายจ้างเดะซะสมมุติว่ามื้อใดมื้อหนึ่งเจ้าแบบจับกลุ่มประท้วงกันบ่อยากเฮ็ดงานเดะซะ
แม่น อืม
เขาเจ้าสิบ่มีผลกระทบบ่ตามความเป็นจริงแล้วหั้นนะ
แม่น ก็นั่นซั้นน่ะเขาก็เลยแบบออกกฎหมายว่า
อืม
แรงงานนี่ถ้าว่าอยากจะออกนี่ต้องให้ได้2 ปีก่อนเพราะว่าเขามีกฎหมายคุ้มครอง
แม่น
กฎหมายคุ้มครองนายจ้างนำเพราะว่าคันเจ้าสิออกมั่วซั่วเลยนี่บ่ได้เพราะว่ามันก็สิส่งผลกระทบต่อการงานเขาอีกเพราะว่าเขาบ่มีคนงานเดะก็สิออกไปเลยแบบเขาสิเอาคนงานมาให้ไสแล้วก็เขาก็เสียเงินไปซื่อๆเอาเว้าง่าย
ทั้งนายจ้างนำ แม่น อา แม่น แม่น นั่นแหละก็เฮ็ดให้งานเขาเจ้ามีปัญหาทุกอย่างนะถ้าคือเอาจริงๆประเทศไทยเพิ่นวางระบบไว้ดีเบิดแล้ว
ๆแม่น แม่นระบบ
นะสำหรับบ่สตินี่เพิ่นวางไว้เบิดแล้ว
มีในมันมีในระบบอยู่แล้ว
คือแบบถ้าสมมุติว่าอะจ้างลูกน้องลูกน้องบ่เฮ็ดงานงานส่งออกบ่ได้
อืม
บัดนี้บ่อนผู้สิขายก็ขายให้ลูกค้าบ่มีของสิขายให้ลูกค้าเนี่ยมันเป็นโดมิโนไปเลยอะ
อืม
นะซึ่งมันมีผลกระทบ และก็ในอธิคำบอกว่าสามารถเปลี่ยนงานได้ซึ่งมันเป็นไปบ่ได้มันเป็นไปบ่ได้
แม่นถามว่าจะออกได้บ่ก็ออกได้แต่ว่าผิดกฎหมาย
อะออกได้
ออกไปก็ออกไปเข้าหม้องอื่นแต่ว่า
อา
มันมีชื่ออยู่ในบริษัทนั้น
มันมีชื่ออยู่ใน
บริษัทที่เจ้าเฮ็ด
Work Permit มันมีชื่อของเราแล้วก็ชื่อนายจ้าง
แม่น บ่มันเป็นระบบนะมันเป็นระบบเลยมันมีชื่อในระบบแบบแรงงานนะพี่น้องนะแต่ว่าคันเจ้าสิไปสมัครอยู่บริษัทนั้นแต่ว่าบริษัทนี้เจ้ายังบ่ทันได้ออกเข้าบ่ได้
เป็นระบบเปิด อา ก็บ่ได้ก็บ่ได้เพราะว่าเรายังทันได้ไปแจ้งออกอยู่ตมหรือว่านายจ้างเรายังบ่ทันได้ไปแจ้งออกอยู่ตมว่าเออเราเลิกจ้างลูกจ้างคนนี้แล้ว
แม่น แม่น แม่น
เราจั่งสิมีสิทธิ์ไปยื่นให้กับนายจ้างคนใหม่ให้เซ็นรับเราเข้า
แม่น อืม
นะซึ่งเนี่ยอยากจะบอกว่ามันไปเป็นไปตามกฎกติกาแล้วก็กฎหมายของ
แม่น
กระทรวงคุ้มครองแรงงานของประเทศไทยตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว
คันบ่มีกฎหมายก็คือว่ามันสิเลยเถิด
ที่เลยเถิดทั้งนายจ้างเองก็มีกฎหมายคุ้มครองของนายจ้างสิทธิ์ของนายจ้างทั้งลูกจ้างก็มีสิทธิ์ของลูกจ้างนะทุกคนซึ่งทุกคนก็อยู่ตามสิทธิ์และก็กฎหมายของไผของมันประมาณนี้นะกฎของไผของมันอันนั้นที่อยู่ในบัตรหรือว่าข้อตกลงในการจ้าง
แม่น แม่น อืม
ในบัตรอะซึ่งสิเฮ็ดคือพี่น้องชาวเมียนมาบอกนี่ซึ่ง No มันเป็นไปบ่ได้และมันมีผลกระทบอย่างร้ายแรงเกี่ยวกับงานมากๆเลย
แม่น
คือมันบ่ได้นะ
แล้วก็คนไทยเขาบ่ยอมแม่นบ่แหละ
บ่ยอม
เจ้าของประเทศเองเขาแฮ่งหนักกว่าเราอีกเขาแฮ่งหนักกว่าแบบคนออกที่ออกมาคิดเห็นนี่นะ
บ่ยอมบ่ยอมบ่ยอม ถ้าเกิดว่า
คนไทยเขาช่วยกันอยู่แล้วแหละ
นะอันนี้คือคิดเล่นๆกันถ้าเกิดว่าประเทศไทยอนุญาตหรือว่าอนุมัติตามที่เมียนมาขอเบิดนี่ บ่สตินึกภาพบ่ออกเลยนะว่าสิเกิดอิหยังขึ้นในประเทศไทย
แม่น แม่น
จะอาจจะเกิดคำถามจากประเทศรอบๆข้างที่ใช้แรงงานเช่นกันเป็นหยังแบบต้องให้ประเทศเมียนมาอันนี้คือคำถามจากประเทศรอบข้างบ่ปานใดดอกคำถามจากคนไทยเองนี่แหละสิกระหน่ำถามว่าเป็นหยังต้องอนุมัติจั่งซั้นจั่งซี้ซึ่งหลายๆคนก็
แม่น แม่น
แผลจากກຸງສີຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເອົາຄືນຢູ່ ຍັງຊິມາແບບມາຮຽກຮ້ອງອີ່ຫຍັງອີກຫັ້ນນະເນາະ. ກັບອັນນີ້ກໍເວົ້າມ່ວນໆກັນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ກໍຈະປະມານນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ຕາມຄວາມຄິດຂອງບ່າວສາທີກັບບ່າວສູນນະ. ເຖິງຈິງໆມັນກໍເວົ້າໄດ້ຫຼາຍຢ່າງແຫຼະນີ້ ມັນກໍແບບມັນຍາວຫຼາຍ ມັນກໍ ເອີຍ ມັນບໍ່ໂອເຄນະທຸກຄົນ ເວົ້າຍາວຫຼາຍມັນກໍບໍ່ໂອເຄນະ. ສຳລັບທີ່ນີ້ບ່າວສາທີກັບບ່າວສູນກໍຊິຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເນາະ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ໄປລະທຸກຄົນ ບາຍບາຍ.
ເນາະຄັບພີ່ນ້ອງ ກໍສຳລັບຄລິບນີ້ກໍສຳລັບ FC ທ່ານໃດທີ່ວ່າມີຄວາມຄິດเห็นກໍສາມາດເຂົ້າມາສອບถามได้เด้อครับพี่น้องเนาะ เกี่ยวกับแรงงานพม่าที่ว่าทำงานอยู่ที่ประเทศไทยเนาะครับพี่น้อง ก็คือหนุ่มลาวเพิ่นได้เว้าออกมาเนาะครับพี่น้องว่าอยู่ที่ประเทศไทย ทั้งๆที่ว่าเฮาเป็นแรงงานเนาะครับพี่น้อง ที่ว่าเพิ่นสรุปออกมาว่าทั้งๆที่ว่าเฮาเป็นแรงงานเนาะครับพี่น้อง คนไทยให้สิทธิ์หลายๆอย่างเนาะ ก็ยังกลับบ่พอเนาะครับพี่น้อง กลับไปขอสิทธิ์เรียกร้องอีกหลายๆข้อเนาะครับพี่น้อง ต่างๆเนาะ ที่ว่าแรงงานพม่าได้เฮ็ดเนาะครับพี่น้อง ก็คือสำหรับความคิดเห็นชาวไทยเนาะ ที่ว่าคอมเมนต์เข้ามา บ่าวเอิร์กเข้าไปอ่านเบิ่งในคลิปเนาะ ก็คือแบบว่า กลับไปเลยนะครับพี่น้อง FC ฝั่งไทยบางคนก็ว่า กลับไปเลยนะครับพี่น้อง ไม่ต้องอยู่แล้ว อยู่ไปก็สร้างความเดือดร้อนให้กับประเทศไทยนะครับพี่น้อง หลายๆท่านก็คอมเมนต์เข้ามาว่า กวาดล้างไปให้หมดเลย ให้แรงงานที่ทำผิดกฎหมายในไทยนะครับพี่น้อง ก็คือ FC ฝั่งไทยเนาะ เพิ่นได้คอมเมนต์เข้ามาสอบถามในหลายข้อเนาะครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เด้อ ก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจให้ทางช่องยูทูบบ่าวเอิร์กลาวใต้นำเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ EP นี้บ่าวเอิร์กก็ขอฝากแหน่เด้อครับพี่น้อง ฝากติดตาม EP ต่อไปอีกนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็จะมีเพียงส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง บ่าวเอิร์กก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อครับพี่น้อง ขอกล่าวคำว่า สบายดี บ๊ายบาย